สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีการศึกษา 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านเขว้า สังกัดสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า โดยมีห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า และกศน.ตำบลทั้ง 6 แห่ง ในสังกัดดังนี้ กศน.ตำบลบ้านเขว้า กศน.ตำบลลุ่มลำชี กศน.ตำบลชีบน กศน.ตำบลโนนแดง กศน.ตำบลตลาดแร้ง กศน.ตำบลภูแลนคา กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติงาน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและคุณภาพการศึกษา ประชาชนทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนเรียนดังนี้ ภาคเรียนที่ 2/2564 นักเรียนที่ลงทะเบียนเรียน 1,861 คน นักเรียนเข้าสอบ 1,364 คน คิดเป็นร้อยละ 73.83 ภาคเรียนที่ 1/2565 นักเรียนที่ลงทะเบียนเรียน 1,803 คน นักเรียนที่เข้าสอบ 1,312 คน คิดเป็นร้อยละ 72.77 ทั้งนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลายและครอบคลุมการพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิถีไทยก้าวไกลด้านสารสนเทศ ICT โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการค่ายลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย ร่วมใจจิตอาสาและพัฒนาสังคมชุมชน โครงการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อความยั่งยืน โครงการอบรมให้ความรู้การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 โครงการสถานศึกษาปลอดภัยส่งเสริมอนามัยดี และเสริมสร้างศักยภาพคน โครงการศึกษาดูงานเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โครงการค่ายจิตอาสา ร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้กัญชงและกัญชา กินใช้ถูกวิธีชีวีมีสุข โครงการอบรมให้ความรู้ วิธีป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการท้องก่อนวัย 2. การศึกษาต่อเนื่อง สามารถดำเนินการได้ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ภายใต้โครงการพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย โครงการอบรมให้ความรู้ การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรู้รอดปลอดภัย วัคซีนโควิด-19 โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกัญชงและกัญชา เพื่อเป็นยา อย่างรู้คุณค่าและชาญฉลาด กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำขนม กลุ่มเป้าหมาย 42 คน หลักสูตรอาหารจานเดียว กลุ่มเป้าหมาย 30 คน กศน.อำเภอบ้านเขว้าทั้ง 6 ตำบล ได้ดำเนินการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพกิจกรรมชั้นเรียน วิชาชีพ หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มเป้าหมาย 216 คน เช่น หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม หลักสูตรศิลปะการผูกผ้าประดับ หลักสูตรการแปรรูปปลาร้า หลักสูตรการสกรีนเสื้อยืด และหลักสูตรการทำขนมไทย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมาย 108 คน ได้แก่ หลักสูตรสิ่งประดิษฐ์จากเศษไม้ หลักสูตรการทำสลัดโรล หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า หลักสูตรผีเสื้อประดิษฐ์จากเศษผ้า หลักสูตรการทำกาละแม และหลักสูตรการทำขนมไทย 3. การศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนสื่อไปสู่ชุมชน การจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ ณ บ้านหนังสือชุมชน ประจำตำบลทั้ง 6 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ คลินิกเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ เช่น รถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมอาสาสมัครการอ่าน การจัดกิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เห็นความสำคัญการอ่านมากขึ้น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ช่วยกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สร้างนวัตกรรมและวัฒนธรรมการอ่าน สร้างแบบอย่างที่ดีในการอ่าน สู่การมีนิสัยรักการอ่านที่ยั่งยืน 4. หลักสูตรอื่น ๆ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคนในชุมชนให้มีความรู้ความเข้าใจ Digital Literacy นำไปใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าออนไลน์ได้ โดยกศน.ทั้ง 6 ตำบล มีกลุ่มเป้าหมาย 270 คน โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลสุขภาพ และแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีการพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง กลุ่มเป้าหมาย 240 คน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพ หลักสูตรด้านการค้าขาย เพื่อฝึกอบรมภาษาอังกฤษ ใช้ในการสื่อสารด้านอาชีพให้กับประชาชนในอำเภอบ้านเขว้า 5. ภารกิจ กศน. 5D กศน.ตำบลที่เข้าร่วมการประเมินมีดังนี้ กศน.ตำบลลุ่มลำชี ประเภทกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้รับเกียรติบัตรกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียมระดับชมเชย กศน.ตำบลภูแลนคา ประเภทกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ได้รับเกียรติบัตรกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ลำดับที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 6. ภารกิจอื่น ๆ ของกศน.อำเภอบ้านเขว้า กิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน กิจกรรมงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของดีบ้านเขว้า ประจำปี 2565 กิจกรรมร่วมออกเยี่ยมและมอบบ้านผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ครัวเรือนยากจน กลุ่มเป้าหมายตามแนวทาง สจพ.ชัยภูมิ Case Study ระดับตำบล กิจกรรมกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส กิจกรรมการติดตามช่วยเหลือโครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ที่โครงการมหกรรมวิชาการ กศน.ชัยภูมิ ประจำปี 2565 เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ สู่วิถีชีวิต New Normal และกศน.อำเภอบ้านเขว้า ได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ 2565 ตลอดปีการศึกษา 2565 กศน.อำเภอบ้านเขว้า ได้เป็นส่วนหนึ่งการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานกศน.ในการยกระดับการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบัน และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต